เทาเขียวริมหาด ต่างๆในบริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะ จะมี ต้นพืชน้ำนะคะเป็นเทาสีเขียวๆเนาะ ไม่ใช่มีที่แต่หัวหินบางแสนหรือที่ริมหาด ทางปราณบุรีนะคะ ที่เกาะพะงัน ก้อนหินอยู่ริม ฝั่งที่ หมู่บ้านฉลกหลำก็มี เถาหิน เถาสีเขียวนะคะเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งเนาะ ที่ มีอายุไม่นานนะคะเดี๋ยวเขาก็จะหายไปปีละครั้งนะคะที่เขาเกิดมา จะมีการพัดของ เป็นเหมือนแพลงก์ตอนนะคะ แพลงก์ตอน พาเข้าฝั่งตอนช่วงที่มีพายุแล้วหลังจากนั้น บรรดา คลอโรฟิลสีเขียวนี้ก็จะเกาะ ติดกับหินนะคะพอได้รับแสงแดดก็จะสร้างสีเขียวขึ้นมาเนาะ ก็เป็นเทาสีเขียวเป็นคลอโรฟิลที่สังเคราะห์แดดจากในน้ำก็ได้จากการตากแดด ของ แสงแดดกับความชุ่มชื้นของน้ำเนาะจริงๆน้ำเค็มเนาะ สิ่งนี้ทนน้ำเค็มได้ดีมากแล้วก็เกิดจากน้ำเค็มด้วยนะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เห็นได้ทั่วไปนะคะผู้คนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเกิดเนาะเราก็ยังสงสัยอยู่เดี๋ยวเมื่อไหร่เราได้คำตอบที่ น่าจะเป็นไปได้ในช่วงต่อไปเราจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ ตอนนี้ที่ ชายหาดแต่ละแห่งเงียบสงบมากเลยนะคะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีหรอกค่ะก็จะมีแต่คนชาวบ้านหรือเราที่คนอยู่ในพื้นถิ่นนะคะ น่าจะมีใหม่มาอีกประมาณกุมภาพันธ์นะคะกุมภาพันธ์ก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วตอนนี้ก็มาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเปิดให้เข้านี่น่าจะมาหลั่งไหลกันมามากมายเนาะ ก็มีปูม้านะคะปูม้าในน้ำที่เราเดินไปเราก็เจอนะคะเจอปูม้ามากจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายสัตว์ทะเลนะคะ จะเห็น ง่ายๆ อย่างเช่นตรงบริเวณน้ำตื้นเนี่ย สภาพของทรายก็เป็นคลื่นๆตามระลอกของน้ำนะ ระลอกของน้ำก็สามารถปั้น หรือสร้างสันทรายเป็นระลอกคล้ายๆริ้วๆระลอกน้ำที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ความประทับใจของเราก็คือเราได้เดินทุกวันมันไม่เหนื่อยเลยนะคะไม่มีคำว่าหอบเหนื่อยเลยได้เดินไปเรื่อยๆใช้ชีวิตให้กลิ่นโอโซนของทะเล เข้ามา เป็น พลัง ฟอกปอดของเรานะคะ ถ้าเราหายใจเอากลิ่นของทะเลริมชายหาด มันก็จะมีกลิ่นปนๆกันไปนะคะ เป็นโอโซนของสารพัดสิ่งอย่างเนาะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่สามารถทำให้คนที่เป็นหืดหอบ หายจากโรคนี้ได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ อันนี้คุณหมอเคยเล่าให้ฟังว่าการใช้โอโซน หรือการอบโอโซนหรือครอบโอโซนให้กับลมหายใจคนที่เป็นโรคหืดหอบจะเบาลงนะคะ เพราะสามารถทำให้เซลล์ตัวหนึ่งที่ทำให้ ขยายปอดหรือลมหายใจของเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการวิจัยของหมออีกอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ที่ ฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูอาการป่วยนะคะ คนที่เป็นโรค สารพัดโรคที่เกี่ยวกับ ความอ่อนแอของร่างกาย ถ้าเราอยู่ใกล้ทะเล เราสังเกตนะคะ สังเกตแต่ละสิ่ง บางวันกลิ่นของทะเลก็จะเหม็นคาวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมคาวเหมือนคล้ายๆปลา เป็นการสังเคราะห์หรือว่า ผสมผสานของสสารต่างๆนะคะ ทั้งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต แล้วก็จะกลั่นจาก บรรดาสสารต่างๆ มีทั้งแคลเซียม มีเหล็ก มี หมักโคลนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น บางที่ก็เป็นอันตราย ถ้าหากมีขยะเศษขยะอะไรลงไปนะคะ แต่จริงแล้วประมาณนี้ ก็เห็นเป็น ยัง มีน้ำใสนะคะ แล้วพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วเนาะ ก็ทำให้เราได้ หาข้าวกินอยู่แถวๆนั้น คือเที่ยวไปมืดหน่อยก็ขึ้นมาหากินข้าวกินมื้อค่ำนะคะ ถ้าเรามีมื้อค่ำพร้อมผักสลัดบ้าง ก็ได้อาหารทะเลสดๆนะคะ หมึก กระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ปูกระเทียมพริกไทยนี่โอ้อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกินข้าวมากนะคะ ทานอาหาร ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราจะได้ไม่สะสม พลังจากแป้งที่เป็นแป้งจากข้าวเนาะ เราก็ เห็นความเป็นไปของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างใน รอบๆตัว มันมีคุณค่ากับเรามากเลยนะคะ เราเป็นคนชอบธรรมชาติเนาะ เราดันคลิปเรื่องธรรมชาติเท่าไหร่ก็ยังไม่ปังเลยนะคะ แต่อยากจะเล่าไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าสภาพพื้นที่พื้นถิ่นเนี่ยมันเหมาะมากนะคะ ไม่งั้นผู้คนจะมาหาเราจากแดนไกลได้ยังไงเนาะ เขามาเยี่ยมมาเยียนมา เขามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แบบเหมือนไม่ได้จ่ายอะไรนอกจากค่าตั๋วเครื่องบินหรือค่าที่พักที่เล็กๆน้อยๆกับค่าอาหารการกินที่ราคาก็ไม่แพงนะคะ อาหารถ้าเป็นเมนูปลาก็มี 250 ถึง 380 นะคะ แล้วก็บางชนิดก็เป็นถึง 500 ถึง 700 ก็มีนะคะ บางเมนูเนาะ ปลาอย่างปลาจาระเม็ด ปลาดำ ปลาทะเลหลายๆอย่าง ปลาอินทรีนะคะ คิดเป็นตามกิโลนะคะ นี่ก็เป็น ภาวะนะคะ อยู่กับทะเลนะคะ แล้วเราก็จะได้กินช่วงนี้กำลังไดหมึกกันนะคะ ริมทะเลน้ำขึ้นน้ำลงไม่ตรงกันสักวันนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ในภาพนี้พอวันพรุ่งนี้มาก็เต็มไปถึงจุถึงใต้สะพานเลยนะคะ น้ำเนี่ยขึ้นสูง เหมือนเป็นค่อยๆเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงหมุนของโลกที่หมุนรอบตัวเองและรอบดวง อาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วเราก็มีดวงจันทร์หมุนรอบเราด้วย เราก็หมุนรอบตัวเราเองไปด้วยนะคะ เราก็ต้องเข้าใจสภาพของธรรมชาติและก็ภูมิศาสตร์ด้วยเนาะ ถ้าเราเข้าใจตรงนั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นวัฏจักรนะคะ วัฏจักรของบางทีเราก็เจอสารพัด แมลงแมงมดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นแมลงที่เราไม่รู้จักชื่อเยอะมากในริมชายหาดนี่เนาะ บางทีมันก็จะเป็นตัวที่ บางชนิดมันกัดเราแล้วนะ มันจะหายช้านะคะ คือแผลเนี่ยที่เป็นแกะสะเก็ดเป็นเกิน 20 รอบก็ยังไม่หายนะคะ เพราะว่ามันมีพิษ ตกสะเก็ดตกสะเก็ดแกะตกสะเก็ดแกะหลุดนะ แล้วมันก็ยังมีสะเก็ดขึ้นมาใหม่ เพราะว่า เซลล์เนื้อเราสร้างเนื้อที่ตายถูกพิษจากแมลงต่อยหรือแมลงกัดเราเนาะ อันนี้ก็มีบางแห่งก็มีแมงกะพรุนนะคะ แมงกะพรุนก็มีนะ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ถ้ามีเขาจะมีธงบอกเนาะ แต่ที่เนี่ยปลอดภัยเด็กๆลงเล่นน้ำได้นะคะ เป็นความสนุกสนานของคนพื้นถิ่นด้วยเนาะ ก็มีฝรั่งบ้างนะคะ ที่มาพักอยู่นานๆ เขาก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับน้ำที่อุ่นเนาะ น้ำอุ่นแล้วก็ได้ใช้ การเล่นน้ำเป็นการผ่อนคลายนะคะ จริงๆแล้วแช่น้ำเกลือไม่ปวดเมื่อยนะคะ ถ้าเราเดินทอดน่องอยู่ในน้ำที่ประมาณครึ่งน่องแล้วเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเรากลัวว่าคือเท้าเราจะไปเหยียบหินหรือเหยียบเปลือกหอยเปลือกสารพัดสิ่งที่มันทำให้เราเจ็บเท้าเราต้องสวมรองเท้าไว้นะคะ สวมรองเท้าที่เป็นรองเท้าเบาเดินทะเลได้นะคะ อันนั้นน่ะแบบเวลามันหลุดมันจะลอยน้ำขึ้นมาเป็นรองเท้าโฟมนะคะ ใส่ดีมากนะคะ รองเท้าโฟม ทำให้เราได้เดินไกลหน่อย แล้วก็เดินไปสัมผัสเดินในน้ำถ่ายภาพไปเรื่อยๆเพลินๆบำบัดจิตไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็สร้างพลังให้เราเนี่ย ขอบคุณรอบตัวเราได้นะคะ แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่เป็นไม่ใช่เป็นความจำเจที่เหมือนเดิมๆนะ มันจะเปลี่ยนไปถ้าเราพิจารณาธรรมชาติ มันจะเปลี่ยนไปตามสภาวะของ มุมลมที่หมุนรอบตัวด้วยนะคะ 360 องศาเนาะ แต่ถ้ามีเขากั้นแนวปะทะบ้างก็จะมีอย่างเงี้ยตามเป็นอ่าวเป็น ขอบ เว้าลึกนะคะ อย่างเงี้ยเวลามีมรสุมมาลมก็จะพัดเอาน้ำทะเลขึ้นฝั่งนะคะ ถ้าเราปลูก สิ่งปลูกสร้างไว้ บริเวณใกล้เคียงก็จะได้รับความเสียหายจากคลื่นที่แรงนะ อันนี้ก็เป็นทำให้เราได้เข้าใจกัน เป็นทิศทางลมของน้ำนะคะแต่ว่ามันจะมีเป็นแค่เป็นฤดูนะคะไม่ถึงเดือนนะคะ หรือ2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยก็จะน้อยๆลงค่อยๆลดลงลดลงลดลงแล้วก็หายไปแล้วก็จะมามีใหม่อีกในปีต่อๆไป โลกเขาเรียกว่าเข้ารอบขวบปีของทิศทางลมเนาะ ก็ทำให้เราได้ เรียนรู้เรื่องการมีชีวิตและเราก็ได้มองเห็นหมู่มิตรที่มีชีวิตอย่างเราในโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ อยากเห็นอะไรอยากดูอะไรช่วย มองไปเข้าไปกดในคลิป ที่ลงไว้นะคะมีหลากหลายมากเลยนะคะภาพแต่ละแห่งไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะมีทั้งชายหาดชายทะเลรีท่าเรือตังเกริมหาดเดินไปนะคะก็จะเจอ สารพัดอย่างที่เราอยากเรียนรู้กับมันนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้ว่าเขาต้องป้องกันตัวเขาเองเป็นยังไงเราก็จะได้เข้าใจในความเป็นไปของธรรมชาติรอบตัวเนาะ แล้ว เราก็มันได้รับความบันเทิงกับชีวิตประจำวันของเราด้วยนะอย่าไปใช้ชีวิตแบบ ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะรักษาสุขภาพใจของเรายกใจให้สูงกว่าธรรมชาติใกล้ๆรอบๆตัวหรือว่าโรคระบาดถ้าเราไม่ทำตัวให้มันติดมันเป็นนะคะเราป้องกันได้ น้ำสมุนไพรอะไรหรือว่าเวลาเรามีอาการอะไรกินยารักษาตามอาการนะคะสำหรับโรคระบาดที่เรากำลังได้รับเผชิญอยู่นี้เนาะ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะชินกับมันไปเองแล้วเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ต่อไปนี้หลังจากนี้ไปเราก็จะเห็นแล้วว่าผู้คนเป็นยังไงปรับตัวกันยังไงอยู่กับธรรมชาติแบบไหนนะคะ เราอยู่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องที่พักสะพายเป้เที่ยวนะคะชื่อ Common Bungalow อยู่ที่หาดเจ้าเภาเนาะ ถ้าเพื่อนท่านใดคิดว่าเอ้ยมาเกาะพะงันเป็นยังไงไปยากไหมนะคะลองเสิร์ชหาคำนี้ดูแล้วก็ศึกษาเส้นทางมานะคะหลายๆคลิปเราบอกเส้นทางการมาเกาะพะงันนะคะ ถ้าอยากอบอุ่นใจอยากมีเพื่อนคุยหรือมาแวะ หรือว่ามาแล้วที่พักของเรายังไม่เต็มอาจจะได้ที่พักแล้วเรามาคุยกันนะคะหรือว่าพักที่อื่นมาแวะหานะคะมานั่งคุยกันก็ได้นะคะที่เกาะพะงันเนี่ย มีอะไรดีๆ เล่าให้ฟังมากมายทุกๆวันนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ลงไว้นะคะ เป็นคลิปที่ดีมากๆ มีสภาพสิ่งแวดล้อมสวยงามอยู่รอบๆตัวให้เห็นตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย